กราบสวัสดีBaNANAสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้พวกผมตามครับวันนี้เรากลับมาอีกครั้งหนึ่งกับการแนะนำสมาร์ทโฟนจากทางฝั่งของ Samsung นะครับรุ่นเดียวถืออยู่ตอนนี้นะครับเรียกว่า SAMSUNG Galaxy Note สิบ Plus นะครับรุ่นนี้ก็จะมาพร้อมกับปากกา Generation ใหม่นะครับที่สามารถใช้งานบนอากาศได้นะครับออกคำสั่ง gesture ต่างๆนานาด้านในปากกาก็จะมีเซ็นเซอร์ฝังมาให้อยู่ด้วยรวมถึงตัวเครื่องนะครับบางลงแบตเตอรี่เยอะขึ้นนะครับสเปคแรงขึ้นแล้วก็กล้องหลังครับตัวนี้ให้มาเป็น สาม ตัวรวมถึงมีเซ็นเซอร์เป็น ที โอ เอฟ เซนเซอร์มาให้ด้วย หนึ่ง ตัวนะครับรวมแล้วมีกล้องหลังทั้งหมด สี่ ตัวกล้องหน้าอีก หนึ่ง ตัวอยู่ในจออย่างนี้นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นตัวแรกเลยของ Samsung Galaxy Note ที่มีกล้อง Ultra Wide มาให้นะครับนอกเหนือจากกล้องซูมนะสมาร์ทโฟนรุ่นนี้เนี่ยจะมีทั้งหมด สอง รุ่นนะครับรุ่นที่เป็น RAM สิบสอง ROM สองร้อยห้าสิบหก กับรุ่นที่เป็น RAM สิบสอง ROM ห้าร้อยสิบสอง นะครับแล้วก็ทั้งหมดเนี่ยสามารถที่จะเพิ่ม micro เอส ดี card ได้เป็นหนึ่งเทราไบต์สูงสุดนะครับแล้วก็ซิมก็ใส่ได้ สอง ซิมเหมือนเดิมถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าเล่นนะครับสำหรับคนที่มีงบเยอะๆ แล้วก็ต้องการฟีเจอร์ใหม่ๆ ทั้งหลายแหล่นะครับของ Galaxy Note ถึงจะตอบโจทย์มากๆนะครับสเปคโดยคร่าวๆนะครับตัวนี้หน้าจอเป็น Dynamic AMOLED Display ขนาด หกจุดแปด นิ้วความละเอียด สอง เค ซึ่งหน้าจอตัวนี้เนี่ยนะครับเป็นหน้าจอสมาร์ทโฟนที่ดีที่สุดในโลก เพราะว่ามีเรื่องของเทคโนโลยี เอช ดี อาร์ เท็น plus นะครับมีขอบเขตสี contrast หลักล้านนะครับคือเอาง่ายๆว่าใกล้เคียงกับจอทีวีที่เราดูอยู่ราคา สองสาม แสนเลย ซี พี ยู ให้มาเป็น Exynos เก้าแปดสองห้า ขนาดเทคโนโลยีของการผลิตเนี่ยนะครับอยู่ที่ เจ็ด นาโนเมตร ซึ่งเล็กที่สุดแล้วณปัจจุบันนี้เท่าที่จะทำได้ RAM เนี่ยด้านในให้มาเลยครับไม่ว่าจะเป็นรุ่น RAM สิบสอง ROM สองร้อยหก หรือว่ารุ่น RAM สิบสอง ROM ห้าหนึ่งสอง เนี่ยนะครับให้มาเลยครับ RAM สิบสอง กิกทั้ง สอง ความจุนะครับราคานะครับสำหรับการเพิ่มความจุไปเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สามพัน บาท อย่างเช่นตัว สองห้าหก เนี่ยนะครับจะอยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท รุ่น Storage ห้าร้อยสิบสอง ก็อยู่ที่ สี่หมื่นเก้าร้อย บาท อันนี้ก็เพิ่มไป สามพัน บาท ได้ Storage เพิ่มขึ้นมาอีก สองร้อยห้าสิบหก กิก อันนี้ลองตัดสินดูเองว่าจะชอบแบบไหนนะครับถ้าเกิดชอบใช้งานเยอะๆ ห้าหนึ่งสอง ก็จะคุ้มกว่า ถ้าเกิดใช้งานโดยทั่วไปนะครับสบายๆ สองห้าหก ก็เหลือๆแล้ว เพราะว่าในแบรนด์คู่แข่งเนี่ยส่วนใหญ่ Storage สองร้อยห้าสิบหก กิกคือรุ่นท็อปสุดแต่ Samsung ครับ สองร้อยห้าสิบหก กิกคือรุ่นเริ่มต้นเท่านั้น ก็ดูว่าเราใช้งานมากน้อยขนาดไหนนะครับแล้วก็กล้องหน้าให้มา สิบ ล้านพิกเซล กล้องหลังเนี่ยก็จะมีกล้องหลัก สิบสอง ล้าน สิบสอง ล้าน แล้วก็ สิบหก ล้าน มีทั้งกล้อง normal เลนส์ ultra wide แล้วก็เลนส์ซูมครบเลยวิดีโอนะครับกล้องหน้าเนี่ยถ่ายได้สูงสุดที่ สอง เค กล้องหลังเนี่ยถ่ายได้ โฟร์ เค หกสิบ เฟรมนะครับแล้วก็แบตเตอรี่ด้านในเนี่ยให้มา สี่พันสามร้อย มิลลิแอมป์พร้อมกับอะแดปเตอร์ fast charge ยี่สิบห้า วัตต์ในกล่อง แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ความเร็วที่เพิ่มขึ้นมานะครับตัวนี้ก็จะมีอะแดปเตอร์ สี่สิบห้า วัตต์ขายแยก ซึ่งเป็น Samsung Galaxy รุ่นเดียวอยู่เลยนะตอนนี้ที่รองรับ fast charge สี่สิบห้า วัตต์ แม้แต่ Galaxy Note สิบ ธรรมดาเองก็ไม่ได้รองรับ Samsung Galaxy S ก็ไม่ได้รองรับตัวนี้ Galaxy Note สิบ Plus รองรับอยู่ตัวเดียวนะครับก็ถือว่าเป็นความพิเศษของ Galaxy Note สิบ Plus ที่จะให้คุณได้นะครับถ้าเกิดว่าสนใจอยากสั่งซื้อนะครับคุณก็สามารถซื้อได้ที่ร้าน BaNANA Shop ทั่วประเทศหรือว่าร้าน King Kong Phone ทั่วประเทศนะครับวันนี้ผมตั้มกับ Samsung Galaxy Note สิบ Plus ขอลาไปก่อนแล้วกันเจอกันใหม่ในคลิปหน้าไปแล้วครับ สวัสดีครับ